วันนี้เราพาฮาโร่มาไหว้ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะ บังเอิญว่าอยู่ในช่วงของเดือนเกิดของเค้กพอดีเลย ก็คิดว่าอยากจะมากราบพระนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะในเดือนเกิดก็ได้จังหวะพาฮาโร่มาไหว้ที่ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะคะ ตอนแรกครั้งแรกที่ฮาโร่มาเนี่ย ได้ยินเสียงลิเกมีความสนใจมากนะคะ ไปนั่งฟังลิเกอยู่สักพักใหญ่ๆหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ได้พาฮาโร่มาไหว้สักการะนะคะ ที่หอพระด้วย แล้วก็ไปในส่วนของการ อ่า ไหว้ศาลหลักเมืองเช่นเดียวกัน ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองเก็บดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมาก ไม่มีคนพลุกพล่านเท่าที่คิดนะ แบบว่าคนไม่ได้แน่น แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ ที่สำคัญฮาโร่กราบพระไหว้พระ เองหมดทุกอย่างเลยนะคะ เก่งมาก มีความอ่านภาษาไทยได้คล่องมากขึ้น พยายามที่จะสะกด อ่า บทสวดมนต์ต่างๆ แม้จะสะดุดบ้างตามปกติ แต่เขาก็มีความพยายามที่จะอ่านเองจนจบนะคะ ถ้าช่วยนี่เขาก็จะมีความแบบไม่เอาฮาโร่จะอ่านเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการ อ่า พยายาม เป็นความพยายามที่ฮาโร่เขาจะสวดมนต์ด้วยตัวเอง
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุครับ แล้วก็เอาไปไหว้ครับ ครับ อ่ะ เอาดอกไม้ไปวางไว้ด้านหลังครับ ระวังดอกไม้หล่นนะคะ ไปไปไปไว้ด้านหลัง ไปด้านหลังเลย เอาพวงมาลัยมาวางไว้ค่ะ ระวังสเต็ปนะคะ ค่ะ ระวังพวงมาลัยเลยค่ะ โอเค ทีนี้ดอกไม้ไปวางไว้ใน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 ฝั่งด้านนู้น ดอกไม้นู่นนู่นนู่นเดินไปตรงนู้นก่อน วางไว้ในนี้ โอเค เอาสามสีผูกพร้อมกันเลย เอาสามสีผูกพร้อมกันเลยค่ะ
ช่วงของการ อ่า เทน้ำมันตะเกียงนะคะ ฮาโร่ก็จะมีความกังวลค่อนข้างเยอะเลย กลัวที่จะมือไปโดนไฟเปลวไฟนะคะ แต่ว่าก็ให้เขาค่อยๆทำไปนะ แล้วเราก็ได้เข้ามากราบที่ศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็ไหว้พระทำสมาธิฮาโร่นั่งสมาธิได้นานมาก นี่ก็เป็นความตั้งใจของฮาโร่นะคะ อยู่ได้นิ่งมากๆเลยค่ะ ก็หลังจากที่นั่งสมาธิจบไปแล้วเราก็ได้ไปไหว้ที่พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะคะ หรือว่าก็เทพเทพารักษ์ทั้งห้าพระองค์นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของฮาโร่ก็คือการตีฆ้องนั่นเองนะคะ ชอบมากๆ ยังไงฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะ